พี่พี่พี่ผมจะออกช่อง
ไม่ไม่ไม่ให้ออกครับไม่ให้ออกครับ
โอ้ยทำไมอะ พี่พี่พี่ดังมายิงเหรอพี่
ใช่ใช่ครับยิงยิงครับ
เกินไปนะ
ยิงครับยิงครับ
ผมผมฟ้องแอดผมฟ้องแอดมินแน่เลย
โอ้ น่าน่ากลัวนะครับเนี่ยน่ากลัว
ผมจะฟ้องแอดมินเลย ทำไมพี่ไม่ให้ผมออกช่องอ่ะ
โอ
ผมผมร้อง้ไห้แล้วผมร้องไห้
โอ้ขอโทษครับโอ้โห โอเอครับโอเอ เออตอนแรกตอนแรกมาตกใจนะเนี่ยจู่ๆมีคนเปิดไมค์
พี่ได้สอบ ไม่รู้อ่ะ อุ้ย ตกมาตกตกใจอะไรล่ะครับ
ตกตกใจตอนแรกโหนึกว่าผีหลอก
เออ ผม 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 ผมผม เอฟ ซี ผม เอฟ ซี ผมก็เลยแบบ warp มาหาเลยไงผมเอฟ
โอ้โห
ซี จัดอะ
แหม่
ผมอยากออกช่อง
ไม่ไม่ให้ออกโอ้โหใครใครเขาให้ออกอืมใครเขาขอกันง่ายๆอย่างงี้
เฮ้ยผมอยากออกอ่ะ ไม่ไม่ไม่ผมอยากออกเลย
ไม่ ไม่ไม่ผมไม่ให้ออก
ผมออกไม่ได้อ่ะ
ไม่ออกถ้าออก
ไม่ไม่ผมผมจะออกอ่ะผมจะออก
ไม่ถ้าถ้าถ้าออกแล้วผมจะเอาอะไรกินนะ
ไม่คนละออกแล้ว คนละออกแล้วคุณ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้ออกอันเนี้ยได้ออกละ
เนี่ยผมแบบมีดาบโง่ๆเองเนี่ย เนี่ยผมมีดาบโง่ๆเอง
เอ้ย
โอ้พาผมฟาร์มอะไรเนี่ยต้องฟาร์มไงเนี่ย
โอ้
ฟาร์มเนี่ยเหรอ
<laughs> เอาฟาร์มแล้วฟาร์มเลยฟาร์มเลยโอ้โหฟาร์มไปเลยโอ้โห
อ๋อได้เลย
เนี่ยอย่างนี้ทิ้งเลยเนี่ยทิ้งเลยเนี่ยฟาร์มฟาร์มไปเลย <laughs> ทิ้งปล่อย
โอ้โหผมแบบ ผมอยากออกช่องจริงๆครับโอ้โหผมเจอคนดังแล้วผมแบบกรี๊ดเลยอ่ะ
โอ้กรี๊ดเลยเหรอโอ้โห
ผมไม่คิดว่าผมจะสุ่มเจอนะเนี่ย ใช่ใช่ ผมแบบผมปลาบปลื้มในตัวเองมากเลยผมเจอคนดังเนี่ยผมไม่เคยเจอยูทูบเบอร์มาก่อนเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โหขนาดนั้นเลย แม่
เดี๋ยววะ ไม่เห็น มันบั๊กหรือเปล่า
ขำว่ะ
ไอ้เหี้ย เศร้าอ่ะสุดแซดแล้วเนี่ย อ่าอัปเดตอะไรอัปเดตหน้าผมอยากรู้จัง
ผมผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เข้ามา
อัปเดตหน้าอะไรก็ไม่รู้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ โว้โว้โว้
เข้ามาเข้ามาเข้ามานี่นี่ผมผมบอกเลยอ่ะเออมันมี
เฮ้ย ของแท้ว่ะ ของแท้แน่นอน โอ้ โอเคดูเหมือนว่าไม่ไม่ไม่ได้จะต้องทำอะไรแล้ว
โอ้ยคุณคุณยูทูบเบอร์อยู่ไหนเนี่ยไอ้อ่า
นี่เป็นบุญผมมากเลยที่โทรศัพท์ผมไม่แหลกเนี่ย
เรานี่แบบใจตรงกันมากเลยผมจะผมแบบโอ้โหผมปลาบปลื้มมากเลยผมเลยเจอยูทูบเบอร์ <laughs>
โอ้
เออตอนตอนแรกนี่แบบถ้าถ้าไม่บอก ถ้าแบบ ไอแอดมินคนนี้ไม่บอกเนี่ยผมก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ผมผมก็คิดว่า player ธรรมดา
อุ้ยหายตัว <laughs> หายตัว อุ้ย
ผมคิดว่า player ธรรมดาผมก็เลยแบบแม่งเข้ามาคุยเลย
ว้าวมาอีกแล้ว เหรอ
ผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นยูทูบเบอร์
โอ้
ใช่ ผมนี่แบบผมอยากออกคลิป
ตอนแรกอะจะเข้า โอ้ย
เพื่อนเต็มอ่ะ sorry ด้วยนะเพื่อนเต็มอ่ะเพื่อนคุณเต็มอ่ะ
เออ แน่นอนใช่เพื่อนเต็ม
เพื่อนคุณเต็มอ่ะ
เนี่ยเนี่ยคนคนล่าสุดเพิ่ง add ไปอ่ะ
ช่างมันเถอะ
กีกีตาร์อะไรไม่รู้อ่ะกีตาร์หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามอ่ะ
โอ้ยไป add คนกากๆกันไปเดี๋ยวดูปัจจุบัน owner เนี่ย owner ปัจจุบันเนี่ย
<laughs>
ไอ้ไอ้นั่นนะไอ้ไอ้กากอะไม่ต้องไป add หรอก
ติดติดคิงเลทั้งวันอ่ะคนนั้นอ่ะติดติดคิงเลทั้งวันอ่ะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
ดูดูปัจจุบัน เออ ไอ้นั่นน่ะเออบ้าบ้าจริงเลยอย่าไปสนใจมันเลย
บ้าเกม
เออ
บ้าเกม
เออใช่ กีตาร์ไอ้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 คนกากๆอ่ะอย่าไปใส่ใจเลย ดูดูดู owner เนี่ย owner คนใหม่
วันนี้คนใหม่ โย่
owner คนใหม่ครับ owner คนใหม่
อันนี้ไม่ไม่ทราบว่ามีอะไร spoil ได้บ้างไหมเนี่ยมีอะไร spoil บ้างได้ไหม
ก็ อัปเดตหน้าก็มีเมกูมินเข้ามาก็น่าจะดูแล้วป่ะในในดิสอะ
เออใช่
ดูแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่นั่นน่าจะได้ได้ดูแล้ว
เอ้ย อย่าส่งท่าไปส่วนตัวก็ได้อะ
หุย
ไม่ทำไป spoil นะ
โอเค
ไอ้ดิสอันนั้นเขาดิสอันนี้ใช่ไหม
อ๋อ
D E X อะ
เออใช่นั่นแหละ ชื่อชื่อเดียว
อ่ะเดี๋ยวส่งท่าไปเดี๋ยวส่งเอฟเฟกต์ส่วนเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวส่งให้ดู
โอ้โห